นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสภพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาบุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตภาหุอาติ ตามาอุนะโมพุทธายะาวิระทาโยวิระโคดายังวิระอิงสาวิระธาสีวิระธาสาวิระอิทิโยพุทธสัมมาดีมามะพุทธะสัสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพ,พาพาหาหาลือ,ลอ สัมปจิชามินาสังสิโวผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหา วิลาทายุวิระโคดายังวิราอิงสาวิราธาสีวิราธาสาวิราอิทิโยพุทธัสสะมาดีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาภาหาหาอลือสัมปจิชามิ สิมภพมมาจะมหาเทวาสภยญคขาปรายันติพพมาจะมหาเทวาอภิราพาภวันตุเมมหาปุญโยมหา อุณาโมพุทธายะวิราทายโยวิระโคดายังวิระอิงสาวิระทา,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 าสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสมมาดีมามะพุทธัสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาภา,าหาหาลือ,ลอ สัมปจิชามินาสังสิโมพุมมาจะมหาเทวาสภพยาาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราพาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวพวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธายะวิราทาย ο, วิราโคดายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทา,า,าสาวิราอิทิโย ο, พุทธะสามาดีมามะพุทธะสัสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งภาพา สัมปจิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสภพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุณะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคดายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิท ah ิโยพุทธะสมาดีมามาพุทธัสะสวะโหมสัมปฏิจามิเพ่งเพ่งภาภาหาหาลือ สัมปจิชามินาสังสิโวพมมาจะมหาเทวาสภพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราพาวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวาวันตุเมมีเตพาหุอาติุทตา พุทธายะวิราตาย ο, วิราโคดายังวิราอิงสาวิราธาศีวิรธา,าสาวิราอิทโย ο, พุทธะสมาดีมามะพุทธะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลิล สัมปจิชามินาสังสิโวผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภา สาวิราตาสีวิราตาสาวิราอิทิโยพธัสสาัมณาีมามะพุทธัสสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหาลือลือสมปจิชามินาสังสิโม จมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจมหาเทวาอภิราพาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวพวันตุเมมีเตพาหุอาทิพุทธามาอุณาโม พุทธายะวิลาทายวิราโคดายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธัสมาดีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาฮาลิล สัมปจิชามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติพมมาจะมหาเทวาอภิราพาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวพวันตุเมมีเตพาหุอาติ พุทายวิราทายวิราโคดายังวิราอิงสาวิราทาศีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธะสมาดีมามะพุทธะสวาห่มสัมปฏิชามิเพ่งเพ่งภาภาหาหาลิล